ว่าจากพระบาทปัจจัยแล้วไอ้ที่วัดไว้ยอพระตั้งที่ แล้วมานี่ไอ คือดินน้ำลมไฟนี่แหละพี่น้องในร่างกายมาสมกันอยู่ได้ เรียกว่าร่างกาย ตามคำพระได้พรรณนาและว่าทุกครั้งเป็นอาสุจีอาสุพัง เที่ยวโล เป็นอนัตตา การเกิดแก่และจะตายไว้ที่ว่าเมื่อสิ้นชีพมรณา เห็นกันมั่งไหมล่ะพี่น้องเคยจะพาอะไรไป แล้วแต่บุญกับกรรมสิ่งนั้นแลนำไปได้เมื่อเวลาเราตาย เคยจะได้พาเลย และที่แก้วขอนั่งลงน้องเนตรในความของใจเจ้านายหน้าที่มาไหวชน กูก็มาแล้วและจะกลับไปถึงกรุง กัมพูชาไปในคนไปถึงกษัตริย์มีจะโทเทวอย่างเดียว กันนี้เราจะพูดสักเท่าใดก็เรียกว่าทุยนำลายขึ้นวันพูดกับเจ้ากำนายนั้น อย่าปลำตัวแล้วน้อยกลับไปก็ได้รับโทษดีว่าเป็นตายได้ดีก็มันตายอยู่แค่นี้ อืมความครบน้องรูปทินและกันนางลองด้วยความสงสารเลยน้องโง่ ตายเลยตั้งปีตั้งรถไม่ได้เจ็บใจได้ตาบเลยการนึ่งเลยการน้อยน้องโง่ น้องชินโน ว้า อย่าลงมานานเลย ใช่ไหม ต้อยเราไม่ได้เลย ลองผู้ลองแบบเรียกมู่ลง ทั่วลงพนานนั้นไม่ได้เลยสนามเลยใช่ ต้อยละมู่ก็ต้อยว่าเรียกให้มันมาถึงเขาเลยกันมานานนึง เดี๋ยวเวลามู่มาจนวางไม่ทันเป้าก็ไปในชงตู้ของซักวัดมู่ตายที่นั่นต้องเก่าตัวไม่ได้เสียขาหน่อย เมืองนี้มันจัดรุนแรง แต่รองก็ทุกเสียขา แหมกูมันเสียใจ แล้วสิแก้วการนั่งลงนองนำเนตุกเลือเจ้านาย นี่แกมาทำไรกัน ตั้งนางโศกโศกาอยู่หน้าแกมันเนื้อทำตามใจนาย แล้วจะก็พี่ปลายความ โอ้พี่ปลายความเยอะให้ตันใจนาย พวกเราสู้ทำเลยนำมา ว่ามึงกาลีป่าปลาย มาก็มา และกล่าวสู้ธรรมนำมากาลีป่าปลายลวงปลายโตย มองเสียเติดเปลี่ยนไปซ้ำทองหน้า เป็นเมืองเคยยังไม่แจ้งแล้วแรงอาการซ้ำทหารที่ควาวตัววังลูกาดี เอาละพี่ นี่เป็นนครไหนก็เรายังไม่รู้กัน และจะเข้าไปถามดูเสียก่อนว่านครนี้คือนครไหน กษัตริย์พระองค์ใดเป็นประมุขแห่งชาติ และเราจะได้สืบสวนเหตุการณ์เรื่องน้องชายสุธรรม เรื่องพี่ชายสุทินของเราหรือจะมาศึกษาวิชาและจะพักผ่อนหย่อนใจอยู่ที่นี้กันหรือยังไงเอาละพี่จะไปถามดูนี่นะ กับกับต้าบันนันกับข้าไปตามเลยเลยครับเพื่อวันน้องสุทินจะมาพักอยู่ที่นี่ เปรตานโทษแต่จ้าท่านนายเปรตู ท่านชื่อยังไงไม่ได้ทราบ เออเคยมาจากน้อยไม่รู้ออกไปแน่ที แม่เอ้ยกราบซักนุ่มหน่อยแม่เอ้ยลูกโชมลุ่มพันหมดน้ำ อืมกราบเรียนแกซัด เออกล่าวเองนี่มีนามว่า นายเปลือยครับเออเป็นคนรักษาตู้นี่นะคนชงกว่า แกซัดแผนกันในสู่สวรรค์แน่กดเชื่อเป็นเวลานานแนว แค่นี้ยังเลือกมลุมราชินีของท่านมีนามว่าสีวาภา กานีท่านก็มีกุลธิดาสาวอยู่พระองค์หนึ่งเรียกว่าองค์ยิ่งดาลาน้อย กานีในนครจองกวานี้ความทุกข์ประการเลยแม้แต่สักนิดไม่ได้เกี่ยวข้องถึงประชาชนและไม่ได้ติดตัวประชาชนอยู่เรื่องความทุกข์ มีแต่ความทุกข์ทั่วทั้งพระราชอาณาจักร นี่มันเกี่ยวด้วยเรื่องอะไรสิพี่ เกี่ยวด้วยเรื่องไรเราคืออยากควาตาลายนั้นมันได้เดินทางมาสู่คอ การนี้คุณแม่ที่ว่าพาตากัดคืน ไม่ให้ก็ไม่ความว่ากลัวอิทธิพลในความหนา จะนี่จึงได้ยอมลูกสาวให้ไป จะนี่ให้ไปแล้ววันนัดไม้ของแต่งงานนั้นก็ไกลก็มาแล้วตอนนี้ลูกสาวนั้นไม่เอากลัวที่ให้ในเวลาวันกำหนด ตอนนี้ก็ชวนกันร้องชวนกันลำเพราะเจ้านายท่านเป็นยิ่ง ไม่มีอิทธิพลและไม่มีอำนาจไหนที่จะต่อสู้อยากนายแต่นี่ถือว่ารองกันอย่างเดียวแต่เล่นนายรู้ตาพูดถึงเจ้านายเลยเจ้าพระคุณเนอะน่าสงสารท่านจริงๆอืมประชาชนราษฎรทุกๆคนก็ปล่อยกินน้ำตากับสารทุกๆครอบครัวนายใจสันจริง เอาละพี่ไม่ต้องเดือดร้อนนะ นี่ฉันจะรายงานให้พี่ทราบ ว่าฉันเองนี้มีน้ำสุธรรมเป็นลูกกษัตริย์แห่งนครกัมพูชาน้องชายของพี่สุทิน แต่การเดินทางนั้นก็ได้มาพร้อมกันแต่ก็แยกมักขากันเดินเพื่อ จะสืบหาผู้ดีได้ศึกษาวิชา แต่ก็เป็นเวลานานแล้ว ฉันไม่ได้รับข่าวคราวว่าพี่นั้นอยู่ที่ไหน การที่ฉันผ่านเข้ามาที่นี้ก็เพื่อจะสืบสวนเหตุการณ์เรื่องพี่ชายเท่านั้นแต่พี่ชายก็จะอยู่ที่นี้หรือยังไงนี่พี่ ไม่มีครับเออรับรองว่าในเมืองนี้ไม่ แต่ถึงหากว่าไม่มีพี่ชายฉันอยู่ที่นี้ก็ตามแต่แต่ความปรารถนาหรือพึงพอใจ ฉันอยากช่วยเหลือประเทศนี้เอาไว้ นี่ฉันมาด้วยสังหารคือเมืองกับทองสำหรับที่ติดตัวเป็นคนที่ไว้ใจ นี่ฉันอยากจะช่วยเหลือประเทศเอาไว้สิพี่ เออถ้าปนั้นไม่ทีเท่าน้อยน้องโอ้น้องทำโอ้แม่เอ้ยแม่นี่แหละ บุญญาบารมีของหน่วยชิ้นหน่วยทาน ที่ได้คว้างไว้ในพุทธศาสนา และตรงกันแล้วตามคุณแม่ซี่ว่าพาอุทิศทานจุดธูปจุดเทียน ว่าขอให้พระผู้มีพระภาคเจ้า หรือคุณพระศรีรัตนตรัยและพระฤทธิ์ในพระกุลลูกเทโวเทวาเทวดาเจ้าให้มาช่วยเหลือดลบันดาลให้ผู้มียศนาบรรดาศักดิ์มาช่วยเหลือก็เถิด แม่เอ้ยแม่นี่แน่ทำบุญเอาไว้พี่น้องต่อไปหน้าอย่าลาและเรื่องการทำบุญนั้น ต้องพยายามทำกันเสียเถิดนี่แหละเห็นแล้วอานิสงส์ของการทำบุญแม่เอ้ยแม่ พอมาถึงต่างๆไม่ได้เป็นร้อยกันอืมแกก็ยอมเอาชีวิตก็ไปเป็นประกันช่วยเหลือก็ประคุณย่างชุ่งลิบน้องโอ้น้องทำเออ แม่เอ้ยก็ทำความรู้จักน้องนานี่น้องนี้ชื่ออะไรฮะ เออชื่อท้องจัน น้องนัว ชื่อเมืองจันเออ แม่แรงจันเออกูหลักแปลบนี่พอสิ ไม่เคยได้ยินนี่คนแรงชาติเหรอ และกูก็ไม่เคยเห็นคนหมดเบานี่พอที่เด็กเห็นเขาตึ้งกูว่าแกทูบยาเล็ดเก่ากู จะเลวปากแก เรียกคนไหนเลยมันกับเป็ด ไอ้พูดอะไรกันนักหน้าน้องเรื่องบันนั้น ไอ้คนเราวันยาไอ้ช่วยไอ้อามกันตั้งปีไอ้น้องแต่ว่ารู้ตำนำตำไม่ใช่ทำเอาเองได้ก็คนหนึ่งนี้ก็ทำเอาเองได้แหละก็ทำให้ช่วยกันเสียหมดแนวแล้วนึกเรียนปนั้น แต่นี้เราเชื่อว่ามนุษย์เกิดมาในศาสนาพระซึ่งมีลูกโน้ไม่ห้ามกาคน อยู่ดีกาคนจนกาคนมีกาคนถ้ารูปแล้วกาคนไว้กันนะยึดถือไปเสียวันนั้นแหละว่าเทมีภาพเสมอกันต่างนั้น เล่งดีเห็นเบานั้นมัน ตายไปนี้ แต่ว่าเรื่องอื่นเรื่องก็ตามใจและน้องนายการช่วยเหลือการเรื่องของการช่วยแต่สำหรับน้องนี้เรียกว่ามิตรนาไม่แน่พบ ไปบ้านผีกันนั่งเพไปกินข้าวเนื้อไปกินข้าวมันผีถือว่าอย่างไรไม่ไรก็ถือว่ากันเองกันแล้วกันเลยน้องนาไปนู่นเลยนะไปบ้านผีเลย กูมันหลักเปรียบลาวคุณกับปนันบด ไอ้เรามาบ้านก้อยเมืองก้อย ไอ้เรื่องกินเลยสำคัญแต่พอเพื่อนเขาตึ้งพูดเรื่องกินกันเลยกูมันหลักเปรียบ เรื่องกินมันเรื่องเล็กไอ้มึงไอ้เรื่องกินมันเล็กเล็กแต่ว่าถ้าเรื่องไม่ได้กินมันยับเติบหนัก มันก่อยเติบเป็นในเรื่องที่ไม่ได้กินหรอก กระไดและตกลง เออถ้าอย่างนั้น พี่จ๋านำฉันเข้าสู่พระราชวังจะไปกราบเรียนศรีวภาซึ่งเป็นผู้ บริหารกิจการบ้านเมืองแห่งนครช่องควานี้ฉันได้ทราบว่าฉันเองแหละทหารทั้งสองที่ติดตัวมาจะสมัครเอาชีวิตเป็นเบรกันอาสาพยายามที่จะปราบเสี้ยหนามแผ่นดินที่มันบังเกิดให้กับเมืองช่องขวาให้ราบเรียบ เอาละพี่นำไปเดี๋ยวนี้ตอนนะ แม่ตายโห้งไปนี้ตาปันนันจริงๆน้องโอ้น้องตามเอาลอยเปิดเส้นน้องโอ้ตายโห้งไปนี่น้องยายหมดเลย แล้วน้องคอยแน่ถ้าน้องจิตใจจริงเหมือนยังแค่พูดกับเจ้าเนี่ยนี่รับรองน้อยเปอร์เซ็นต์ว่าน้องทำต้องนายเมียมันนี่น้องโอ้ตายโห้งไปนี่น้องยายหมดเลย แล้วไม่ใช่ได้กับคนอื่นคนก้อยต้องด้านลานน้อยขู่มันก็อยากลูกแม่ที่ว่าผ้านั่นแหละน้องทำตายโห้งไปนี่น้องยายหมดเลยตายไปนี่ โอ้ยล่ะ กูมันหลักเปลบหลักเบาอันบด หมดแกว่าอย่าให้บดเลยน้องเออมันร้องเก่งได้ไม่สิ้นเลยอ่ะ คุณปากยาวยาวแล้วกูรักนิด ไปเลยน้องนะทั้งสองคนแล้วไปกินข้าวมันผีหลังเพมาตาน้องมาตามาตาผมจะนำเงินไปกราบเรียนเดี๋ยวนี้ เงินเต็มใจถือว่าต่อยเราที่วังจาก แม่ทองนะ ว่านึกกันใจตื้อว่าใจเราตีรวมชาติวังให้เอกราชกันตัวนะ จริงเราพี่ว่าตุกตุกสถานทองนะ ไม่อยากมาบีดานไม่มาสิ่งการจะปราบ จะจัดการปราบไปเตียน มีเรื่องเสียนน้ำมัน เลเบจำนำนาและภาพแล้วพี่เลยตามมุขมนตรีกรีกราพัน เวเบจำนำองค์หน้าเบสองทันเลยขึ้นอาภิวัน เอ้ยราชินี โอ้ยราชินีแล้วขึ้นอภิวันหน้าน้อง ว่าเจ้าเนื้อทอง ว่าเจ้าการนังรอ แล้วความกอดลูก ไหลนัว ว่าการแม่ทองเจ้าการนังรองแล้วความกอดลูกหน้าเหนื่อยนะ ว่าจิตปันผู้กำหาสด ว้าวแต่สลอดสี นึกไปถึงมาลาเมื่อมันจะมาแล้วสู้ตานี้ก้าวปีที่แต่งงาน อีนัว กับหวานใจ แต่โยมยงไม่ลงหลักใจไม่นูอัตมาสามานลูกน้ำมันดาตามจิตจะปลง นึกแล ตาดาลา ลงตาใจและนัว แม่กับลูกขานังลองนี่ลองเนตไม่เดียวข้าไปประจำมันเจ้าชาย นั่นแหละครับมองไปนะ อืมนายดูตานจริงๆนะไม่พักทำไรกันแล้ว ว่างนี้ก็ประชุมรองกัน กอดแม่กอดลูกแล้วก็ไม่รู้น้ำตาเคยต่อน้ำตาเคยลงฟ้าพ้นกันได้แม่แนว อืมน้ำตาวังนี้ทุก นั่นแหละดูไม่ได้ครับเอ่อที่ครับ ไปรายงานให้ท่านทราบเสียก่อนแต่ในจ๋า ไม่ควรที่จะให้ท่านร้องถึงอย่างนี้ ไปรายงานให้ท่านทราบว่ามีผู้อาสามาแล้วก็คือสุธรรมฉันเองนี้ไปบอกให้ท่านทราบเสียก่อนที่ที่ นายถ้าปนนั้นก็ชื่อหนังก่อนเลยครับผมจะไปรายงานให้ ราชินีท่านทราบ จะ กราบเรียนคุณแม่ที่ว่าพาที่เคารพอย่างสูง อุ้ยอะไรนี้ เปลือยจ่ายักษ์คว้าทลายมาแล้ววะ นั่นแหละกว้างกว้างกว้างทันท่านนะครับ ของเอาใจใส่อยู่แต่เรื่องนั้นนี่เรื่องอื่นท่านไม่ได้นึกในควันแต่แล้วนะ พอผมเข้ามาถึงก็ใจว่าอยากมาแล้วนะ อืมนายใจดันจริงๆเอ่อคุณแม่ไม่นึกไม่ต้องนึกควันไม่เลยครับเรื่องยักษ์คว้าตาลายก็รับรอง ว่าไม่เสียหายแล้วยักษ์คว้าตาลายยังไม่ได้ถึงมาแต่เดี๋ยวนี้ผู้ที่มีฤทธารักดานุภาพ ก็ถึงมาก่อนแล้วก็บอกว่าเขานั้นจะอาสาช่วยเหลือคุณแม่และน้องดาราน้อยเอาไว้ เขาผู้นี้แกมาช่วยเหลือก็คือกระซัดผู้นุ่มน้อยมีนามว่าสุธรรมก็เป็นน้องของกระซัด และองค์หนึ่งที่ชื่อว่าสุทินเขาเป็นลูกกระซัดในกรุงกัมพูชาพระนคร ก็ได้เรียนวิชาจากวัดพระนามด ทีนี้การที่เขาได้รู้เหตุผลต้นปลายรายละเอียดซึ่งนครนี้นั้นก็แวะมาซื้อปีเบ้าก็ที่ได้แยกทางกันเรียตั้งนานเมื่อมารู้รายละเอียดของคุณแม่แล้วก็ต้องการบอกว่า อืม ให้คราวนี้นำขึ้นมากราบเรียนก็จะอาสาเอาชีวิตเป็นประกันชีวิตลูกผู้ชายก็ยอมตายในสนามรบเอาชื่อเสียงไว้กับแผ่นดินหรือเป็นอนุสรณ์ของประชาชนลูกนิ่นล้านเอาไว้ตะวันข้างหน้า นี่แหละสำหรับผู้ที่เมตตาอารีเต็มไปด้วยพรหมวิหารสี่ครับเออก็เชิญคุณแม่ไปพูดจาปราศรัยพอเป็นกำลังใจของท่านผู้ช่วยเหลือสักหน่อยนะครับ นั่นความจริงทั้งนั้นล่ะครับ ไอ้น้องเมื่อไอ้น้องทองมาตาน้องมาหนังไกลไกลกันแต่วันชายไปกินข้าวมันผีเพมันหลักยิบจริงกับบ่าวอันเว้ย โอ้สีว่าพาลอยจัง เมื่อได้ฟังเอ สีว่าพาลอยจังแล้วเมื่อได้กวางแอเจ็ดน้ำเนตรของสาวน้อย เจ็ดเสียตายนัว อย่าให้เป็นรอยตีน้อย ตั้งฟองนาดรอยจังว่ารู้สึกมีกำลังใจแล้วนี่นะ ยับข้าวมาตามเตย ว่าไม่คนดี เลื่อยจ๋า นายสุธรรมคนดีที่มาช่วยเหลือ โปรดบอกให้เขาเข้ามานี่ก่อนนะ ครับนาย แม่ที่ว่าพาหลับชัง ให้น้องรู้ทำมันเข้าไปพบท่านนักเดียว ท่านกำลังที่ดีใจขึ้นแล้วเช็ดน้ำตากันเสร็จแล้ว ต่อไปจะพูดกันประการหนึ่งประการเลยกัน นั่นแหละท่านรับสั่งไว้เข้าไปเชิญนะครับ มือสิบนิ้วไม่ต้องได้ของนี่ออกมาบ้านเพื่อน ไหว้หน่วงหน้าไปเสียนั้นให้รับรองรอยเปิดสิ้นว่าไม่พิษแนวไหมไปไหว้ตาคิดว่าไหว้แม่เคยเสียนิ่มนอนใจเลยหรอ อะไรนี่พี่ ว่าไปไหว้แม่ที่ว่าพาเนี่ยไหว้หลวงหน้าว่าไหว้แม่เคยนี่มันนั่นแหละ บ่าวหันไม่เคยเป็นรุ่นกับเพื่อนพา พูดไม่ตุกไม่ต้องแต่พี่น้องออกหน่อยแม่ควายนี่ไปว่าแม่เคย อืมพอดีกันเล็กกันนั้น อืม พี่กับลุงเนี่ยมันก้าวกันนักหน้าเจ้าคุณนะ ไกลเต่าไกลมันมาจนพบกันนู่นละ อ่าก็เชิญนายครับเออ เออสิว่าพาลาฟัง แล้วเธอก็เข้ามานั่งไว้ แม่ฉันนะ โอ้โอ้ ว่าสิว่าพาหลับสั่งนี้ใจเบาแล้วข้ามานั่งไว้ แต่สุดท้ายเนี่ยต้องมามองหาลูกนะ อย่าดูไม่จังวิเลยแล้วตัวกายานี้เทวดามาช่วยไว้ ว่าเราไม่บรรลัย สำหรับเจ้าแล้วได้ละข้ามานั่งเคียงแม่เจ้าหลักแลพระทรง กายกาพองเปย แต่รู้สึกนาลีนึกบัดที่ใจยับข้าวไปกำบัง นั้นเพื่อหวังดี สุธรรมลูกรักครับ นี่การเดินทางก็ หมายความว่าเจ้านั้น ปรารถนาจะหาพี่ชายของเจ้าโดยเฉพาะ แต่ในเมื่อถึงนครช่องคว้าได้รับข่าวของแม่เหตุการณ์ที่บังเกิดเรื่องยักษ์คว้าทลายแล้ว เจ้ามีใจปิติยินดีช่วยเหลือแม่น้ำหรือหนู ก็นั้นสิครับ ผมรู้สึกว่าถึงไม่เกี่ยวข้องอะไรก็จริงอยู่แต่ผมนับถือว่าเลือดชาติแห่งเดียวกันผมไม่อยากให้นานาชาติก็มาขู่เข็นใช้อำนาจก็มาบังคับ ผมอยากจะกู ชาติไทยของเราเอาไว้ชีวิตของสุธรรมจะเป็นตายผมไม่ได้นี่ครับถือว่าลูกผู้ชายยอมตายในสนามรบไปเป็นอนุสรณ์ของประชาชนลูกหลานต่อวันข้างหน้า หรือทำชื่อเสียงอันนี้ ให้มันเป็นบทเรียนของประชาชนต่อไปถือว่าเราเป็นลูกผู้ชายแล้วก็ต้องเป็นทหารกันเสียครั้งหนึ่ง โอ้ ขอบพระคุณอย่างสูงลิบลูกนะจากทองก็มาทำการรู้จักท่านก่อนสิ เอ่อสบายบังกุมคุณแม่ที่ว่าป่าและตลอดถึงองค์ยิ่งดาราน้อยครับข้าขอบคุณนะขอบคุณนะคะ ว่านเงียบไปเลย เอ่อข้อทำการเคารพคุณแม่ที่ว่าป่าและองค์ยิ่งดาราน้อย ให้เป็นสุขเป็นสุขนะเป็นสุขกันเถอะ ไม่ปักกินก็ได้นุกเขา แนวมันทีไม่เป็นยินเนอะ โอ้ยไม่ไม่ไม่เลยคุณกำสองกำ คิดว่าพอ เห็นใจกันเสีย นี่สุธรรม ต่อไปแม่ก็ไม่มีอะไรที่จะนำมาพูดกันแล้วนะลูกนะ มันมีอยู่อย่างเดียวที่แม่จะพูดให้สุธรรมเห็นใจในฐานะที่จะเอาชีวิตเข้ามาประกัน แม่ไม่มีอะไรที่จะตอบแทนหรือสนองพระเดชพระคุณในวาระที่สุธรรมช่วยเหลือแม่ถึงอย่างนี้ แม่พูดตรงไปตรงมาโดยไม่ละอายนะลูกนะ แม่จะขอมอบหมายดาราน้อยซึ่งเป็นคู่มั่นของยักษ์ ให้กับสุธรรมตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสุธรรมลูกจะว่ายังไงกันนี่หนูพูดให้แม่ฟังแต่แม่จ๋าคนดีนะ ประทานโทษครับแม่ผมไม่รังเกียจมันโตข้าวหามจ้อยตายยุ่งไหม เน็กกันไม่หมูแล้วกูหลักตาย บอกก็ไว้ให้ลูกเศร้าอีวาพลือบอกว่าไม่รังเกียจ รังเกียจ